ครับผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับ วันนี้ผมก็มีขวานโบราณนะครับ เป็นของหลวงพ่อกวยนะครับ ผมขวานหลวงพ่อกวยนะฮะนี่นะครับ ยันนะครับ ด้ามเป็นเป็นเขานะครับ ด้ามเป็นเขานะครับ ด้ามเป็นเขานะครับ แล้วก็จับเงินนะครับ นี่นะครับ ดูยันนะครับ เป็นขวานโบราณนะครับ ผมขวานโบราณนะครับ นี่นะครับ อันนี้แบ่งปันนะ แบ่งปันนะครับ ใครอยากได้นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ขวานหลวงพ่อกวยนะครับ นี่จะตั้งให้ดูสวยๆ มีขาตั้งด้วยนะครับ มีขาตั้งด้วย นี่นะครับ มีขาตั้งด้วยนะครับอ่าขวานหลวงพ่อกวยครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อมาได้ ด้ามเป็นเขานะครับ ประกันเป็นด้ามเป็นเขานะครับ ผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดหัวใจให้ผมป๊อดเด็กวัดแก้วด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปให้พวกท่านดูต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ